ค่ะ วันนี้ย่าอยากกินกุ้งอบวุ้นเส้น ย่าก็มีกุ้งอยู่ถ้วยหนึ่งเนี่ย มีกุ้งอยู่หน่อยหนึ่ง เมื่อวานย่างกุ้งกินกัน ย่าก็เลยเหลือไว้หน่อยหนึ่ง อันนี้ย่าก็อยากจะกินวุ้นเส้นมีแล้ว ย่าก็อยากจะกินอบวุ้นเส้น อันนี้ย่าก็ใส่กระเทียมไปกับขิง อันนี้ใส่ขิงไปก่อน เดี๋ยวเอา เราแก๊สไปก่อน ย่าก็จะเอาตะหลิวก่อน ตะหลิว เนี่ยย่าก็ยังไม่เคยทำหรอกนะ แต่ย่าจะหัด <laughs> จะลองทำย่าอยากกินย่าก็ต้องทำเอง ย่าก็ คิดว่าก็คงทำแบบนี้ เพราะย่าก็เคยเห็นเขาทำอยู่ อันนี้ย่าก็ใส่ขิงไปหน่อยแล้ว ใส่ขิงวาง ก็ย่าก็จะเอากุ้งใส่เลย เอากุ้งเรียง เปิดไฟอ่อน เปิดไฟอ่อนไว้ แล้วก็เอากุ้งวางข้างล่าง เนี่ย แล้วเดี๋ยวค่อยเอาวุ้นเส้นวาง ย่าก็อยากกินอ่ะ กุ้งตัวใหญ่นะเนี่ยโลละ260เมื่อวานนี้ย่างกินแล้วก็ขยักไว้หน่อย ย่าอยากกิน นี่ทำน้ำจิ้มมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย เอาละ ทีนี้ย่าก็จะเอาวุ้นเส้นใส่ อันนี้ก็เป็นวุ้นเส้นย่าก็คลุกเครื่องมาแล้ว คลุกแบบซื้ออันนั้นสำเร็จมา ซื้อเครื่องสำเร็จมาใส่2ซองเลย อันนี้ย่าก็เทใส่เลย เนี่ยน้ำเนิ้ม เยอะเลย เทใส่เลยทั้งพริกไทยทั้งอะไรคลุกเครื่องไปแล้ว เนี่ยเครื่องเขา2ซองพริกไทยด้วย ย่าก็ กินก็จะลองดูว่าจะออกมายังไงแต่พริกไทยเม็ดใส่ไปแล้ว แต่ย่าชอบกินพริกไทยนั่นย่าก็จะใส่พริกไทยอีกหน่อย เนี่ยลอง ว่าจะออกมาในรูปไหนอันแรกครั้งแรกของย่า ย่าก็จะเปิดไฟกลาง เปิดไฟกลางแล้วกัน เพราะว่าเปิดไฟแรงไม่ได้ ทีนี้ย่าก็จะใส่ ขิงลงไปเลยเนี่ยเขาก็จะได้หอม แต่ย่าชอบกินขิงย่าก็เลย แต่ย่าไม่ได้ปอกเปลือกนะเนี่ยย่าว่าเปลือกมันหอม ย่าชอบกิน ก็ใส่ขิงไปวางโปะไป อันนี้ ให้หอม เนี่ยสูตรย่า ทำเป็นครั้งแรกออกมาคงอร่อยอยู่อะอันนี้ก็รากผักชีลืมใส่ข้างล่างอ้าวใส่ข้างบนก็ไม่เป็นไร รากผักชี นี่เอาผักชีไอ้นั่นหน่อยเดี๋ยวไปเอาขึ้นช่ายของเราที่ต้น เอามาใส่ แล้วเดี๋ยวค่อยใส่ผักอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวค่อยใส่ มีแครอทย่าอยากจะกินแครอทอันนี้ก็คงจะได้แล้วล่ะอันนี้ย่าก็ จะปิดฝาเลยเอาฝาหม้อปิด ย่าเนี่ยหาฝาหม้อก่อน ฝาหม้อปิดก็ใช้ได้แล้ว ย่า ของจะร่วงหมด ของร่วงของร่วง ของร่วงเต็มไปหมด ทีนี้ย่าก็เอาปิดฝาไว้ แล้วเปิดไฟอ่อน รอเวลา ย่าก็มาเปิดก็เดือดแล้ว อันนี้ ก็คือเดือดแล้ว วุ้นเส้น อบวุ้นกุ้งอบวุ้นเส้นของย่าก็เดือด ทีนี้ย่าก็ จะลอง นั่นดูว่าวุ้นเส้นของย่าสุกแล้วเนี่ยน้ำแห้งแล้วเนี่ย ที่ย่าเพิ่งทำครั้งแรกว่ารสชาติเป็นยังไง ก็สีสันก็น่ากินนะหอมด้วย หอมเดี๋ยวย่าจะเอาผักชีใหญ่โรยแล้วขึ้นช่ายโอ้กุ้งตัวเบ้งๆนี่ไง เบ้งเลยอ่ะหอมเลยอ่ะเดี๋ยวใส่พริกไทยป่นหน่อย เหยาะพริกไทยให้หอมหน่อย พริกไทยย่าชอบกินพริกไทยแก่ๆนะ เอาละ ทีนี้ วุ้นเส้นสุกแล้ว เนี่ย โอเคแล้วเนี่ย แล้วเดี๋ยวทำน้ำจิ้มไว้แล้ว โหสุดยอดเลยค่ะ ทำครั้งแรกย่าก็น่ากินนะคะกุ้ง เดี๋ยวย่าก็จะใส่ ผักโรยหน้าหน่อยค่ะ เพราะย่าอยากจะชอบกินผัก เนี่ย ผักโรยหน้าหน่อย นี่ผักโรยหน้าเยอะเลยไม่หน่อยแล้ว คือย่าชอบกินผัก อันนี้ก็เป็นไปเก็บขึ้นช่ายที่ต้นมา ย่าก็เลยจะม้วนใส่เลยเนี่ย หักใส่คือย่าไม่หั่นละย่าจะเอาชิ้นใหญ่ๆย่าจะเอาชิ้นใหญ่ๆย่าอยากจะกิน หั่นแล้วม้วนแบบนี้เลยให้มันหอมไม่เฉย เนี่ย ย่าอยากจะกิน นี่ อันนี้นี่แหละแล้วย่าก็ปิดฝาอีกรอบ ย่าก็มีอันนี้อีกนะย่าก็อยากกินอันนี้อีกเนี่ยแต่สงสัยย่าจะไว้กินตอนราดเนี่ยย่าก็หั่นแครอทไว้ ย่าสงสัยก็จะเอาไว้ตอน กินตอนดิบเพราะแครอทมันกินดิบได้ไง ทีนี้ย่าก็จะปิดฝาอีกเที่ยว ฝาอีกเที่ยวให้นี่สลดก็ ย่าก็จะปิดคลิปแค่นี้ คือปิดคลิปแค่ คือสุกแล้วน้ำแห้งแล้ว ย่าก็เลยว่าจะเอาแค่นี้แหละ วันนี้ก็มีแค่นี้ละจ้ะ สวัสดีค่ะ